นี่คือผู้เล่นใหม่ และผมซึ่งเป็นผู้เล่นเก่า วันนี้ผมจะพาเพื่อนซีไปลงเรทในเกม Arena Breakout Infinite และแน่นอนมันคงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะผมที่เล่นแบบโซโล่มาตลอดชีวิตมาจับคู่กับคนที่เพิ่งเริ่มหัดเล่น เอาล่ะ และในคลิปนี้พวกเราจะรวยหรือไม่ หรือจะตายตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่ม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตอนนี้เราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ เออ เอาวะเกิดแล้วไปกี้
เดี๋ยวนะ
ตามนี้
หนึ่งเพื่อน
<laughs> คือผม
ไม่ไม่มันไวเกิน
เออ
อ่า
เกยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าโอเค
จำจำวิธีเล่นก่อน <laughs> ลืมวิธีเล่น
พี่แม่งลืม
เดี๋ยวนะ
เออโอเคยังเออจูนจูนเฮ้ย เสียงปืนมาแล้ว
เอ้าแล้วกู reload เล่นอีกแล้วกูติดนิสัย
เออ อันนี้เว้ยมันมันปรับใหม่นะ มึงสามารถกดเอ่อ alternate แล้วก็ตัว V อ่ะเวลามึงยิงแล้วกระสุนมึงแบบมันใช้กระสุนมาแล้วใช่ปะมันจะเติมกระสุนให้อัตโนมัติเว้ย
คุณกระเป๋ายังไงวะเพื่อน
กดแท็บกดแท็บ
อ๋อโอเค โอเค
<laughs> ชิบหายแล้ว เออท็อปลองมึงลองเล็งด้วยปืนพกนี้อย่าง มึงว่าเราคิด
อ่ะเห็นแล้วมันมีกั้นหายใจ
เราเปล่าเราก็บอกว่าเราคิดถูกคิดผิดวะรู้สึกว่าศูนย์เล็งมันโดนโดนไอ้
อ๋อ
จุกก๊อกมันบังอ่ะ
โดนเก็บเสียงบังใช่ไหม
เออเฮียเล็งยากกว่า
อ๋อ
นี่นี่มาเฮ้ยได้ยินเสียงปืนแล้ว นี่มาเอา safe ฟรีตัวนี้
ข้างบนข้างบนเพื่อน
ไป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  กูดูให้กูดูให้ I'm cover แต่เราได้ยินเสียงปืนข้างหลังแล้วไอ้นั่นน่ะหน้าหน้ามันกว่ากันเยอะ
มีโอ้ยโอ้โหปอดเอ้ย
เป็นไงวะเป็นไงวะ ตื่นเต้นเฮ้ยโอ้โห ของโคตรดีเฮ้ย โอ้โห safe แรกมึงดีขนาดนี้เลยเหรอวะ
เป็นไงเราเพื่อนเป็นไงเราเพื่อน พาใครมาดูด้วยพาใครมา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะตายก็พออย่าตายก็พอมึงต้องไปยิงคนให้ได้เว้ยเดี๋ยวมันมี safe ฟรีให้ไม่ใส่เสียงปืนจากทางไหนวะมาดิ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 นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไม่เคยเล่นเลย
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เมาส์ยังเร็วอยู่เลยวะ ไม่เป็นไรพอได้อยู่
ปรับไปที่อะไรอ่ะ
ศูนย์กว่าแล้วกูอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนหรือบอทวะ
บนบ้านปะ
เออน่าจะ bot player ครับ loot loot ของ มันน่าจะเป็น bot player ถ้าคนแม่งน่าจะวิ่งใส่กูแล้ว
อ้าวหาไม่ได้อะ
กดตัว F กดตัว F
เก้าร้อยวิเลยอะกูอะเฮ้ย
อ๋อกูเป็นคนยิงเหรอกูเป็นคนยิง
สามร้อยวิอะ
ไอเดี๋ยวกูรู้ด้วยให้ อันนี้เอาไป อ่ะไปค้น นี่ไงเพื่อนบอกแล้วคือมากับผู้เล่นใหม่แม่งแม่งมากับดวงมาเดี๋ยวพาไปหา safe ฟรีมาอีก เราไปเยอะ เดี๋ยวไปกลัว ทับเสียงปืนมาไปไป
แป๊บนึง ขอหาแม็กก่อนน่าจะอยู่ในไอ้นี่ ไม่ได้ค้นหา โอเค
อ่าในในในสายยกบ่า
ใช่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  มันบอกว่าไม่พบ magazine ที่ใช้ได้ว่ะ
มึงต้องเอาใส่ไว้ในสายยงบ่าด้วยนะ magazine
อ่า ช่องมันใหญ่อะใส่ไม่ได้
<laughs> อันไหนที่มันไม่จำเป็นก็เอาออกก่อนก็ได้
โอเค โอเคได้แล้วเพื่อน
เอาไปไปไปทางนี้ทางนี้ทางนี้เผื่อเราได้เจอเซฟฟรีคนยังไม่เปิด
เจอ
เฮ้ยมีคนยิงไปแล้วอ่ะ สายเคลียร์สายเคลียร์ เออมันมีคนฟาร์มไปแล้วอ่ะ เอ้ยเฮ้ยท็อปท็อปข้างนอกท็อป นี่นี่รั้วนี่รั้วนี่รั้วนี่ ขวางกูเจ็ดเจ็ดตายหมู นี่นี่มันอยู่นี่มันย่องมันย่องมามันย่องมา กดกดไอ้ mark เนี้ยกดเมาส์กลาง เดี๋ยวกูล่อเดี๋ยวกูไปล่อข้างกูไปล่อข้าง เห็นนะ ออกไปอันนี้ ยิงคู่ยิงคู่เนี่ยอยู่กับแพงรั้วนี่แหละ เออเออยิงคู่ยิงคู่ยิงคู่
มันยิงทะลุได้ปะ
เออเหมือนจะได้เป็นบางอย่างแต่กูก็ไม่รู้ว่าอะไรจะรู้ได้บ้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนคนคนตายตายตาย
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
สวยเออหูมันอยู่ตรงนี้ ไปรู้เลยรู้เลย
ไม่ทำไมมันถืออย่างเงี้ยเพื่อน
อะไรวะมึงมึงมึงเอียงตัวอยู่ดิ
ใช่เหรอกูไม่ใช่ยืนตรงเหรอเมื่อกี้กูยืนตรงเนี่ย
เฮ้ย แล้ว แล้วเมื่อกี้ทำอะไรอ๋อปืนพกไงปืนพกไงเขาเรียกว่าอะไรนะสแนปพกแบบเร็วอ่ะมันปรับใหม่ปรับใหม่
อ๋อ ไม่รู้ไง
นี่นี่นี่ safe นี่ safe นี่ ไปไป แต่ปกติคนอ่ะแถวนี้เขาจะเกิดกันนะไปไหนกันหมดวะ ไปเราไปคอกม้าก่อนเราค่อยไปโมเทล
ระวังชั้นสองอะ
นี่
เหมือนมีคนเข้าไปแล้ว
เสียงบอทเสียงบอทกูได้ยินเสียงมันพูดแล้ว โอเคหมดแล้วข้างบนไม่มี เฮ้ยโอ้โหของมันเริ่มเทิมเลยครับเนี่ยเอาเนี่ยไปเอาไปใช้ มันใหญ่มาก
ใช่เพื่อน
ทำไมมันตัวใหญ่อย่าง ไปเก็บของไปเก็บของ
กูจะนำโชคให้มึงเองเพื่อน
<laughs> ไม่มี
สิงโตนำโชค
จะไม่มีคนเลยเหรอเสียงปืนสักแอะเราก็ยังไม่ได้ยินเลยนะ
เขาใส่เก็บเสียงเปล่า
จริงเหรอจริงจริงเฮ้ยท็อปท็อปท็อปซ้ายซ้ายซ้าย สองคนสองคนเห็นเดินเห็นเดิน กำลังมาทางนี้ คนหรือบอทอะเดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
ต้นไม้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 บอส
โอเคโอเคโอเค สามสองหนึ่งเอาเลยนะ สามสองหนึ่งไปเว้ย โดนโดนโดน อืม เฮ้ยเขาโดดเขาโดดหนีเขาโดดหนีเขาโดดหนีอันนี้ไม่ใช่บอทแน่นอน ไปไหนแล้วเฮ้ยได้ของดีเหรอได้ของดีเหรอ วิ่งหนีอย่างเงี้ย
ไปด้วยเพื่อนหน้าต้นไม้กูเลย
เอาเราเรา เราไปเอาเราไปเห็นเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่ โดน damage กระสุนแล้วกระจอกมาก <laughs> นี่แน่เล่นปลาหี่เหรอเออ เออ เออมันหลบ
น่าจะล้มตัวหนึ่ง
นี่ไง ลุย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  เขาวิ่งหนีเขาวิ่งหนีเขาวิ่งหนี
ไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว
ไปต่อเลยมันเขาเขากดดันแล้วเขากดดันแล้วเราตามเราตาม <laughs> ไล่ล่า
สองตัวว่ะ
ใช่ใช่สองตัว เล็งให้โดนขา โอ้ยยากกันเว้ยตาม <laughs> แหวงเอ้ย ทำมาเลยมานี่เลยมานี่เลยอยู่ข้างบนนี้บนนี้บนนี้
ไม่ใช่เข้าบ้านนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่อยู่บนนี้อยู่บนนี้ วิ่งตามติดติดสองตัวเลยสองตัว นู่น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  โดนโดนขาโดนขาโดนขา ยิงให้โดนขาเขาเดินหนีเราไม่ได้ เขามีอะไรกันวะทำไมเขาวิ่งหนีเราสุดชีวิตอย่างเงี้ยเราแค่ปืนพกเองนะ เฮ้ยไม่ใช่ซุ่มอยู่ตรงพุ่มหญ้านะ นี่ข้างหน้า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 
อยู่ในบ้านฝั่งนี้ป่ะ
ไม่ไม่อันนั้นบอดนั้นบอด นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้าเสียงเท้าวิ่งอยู่ข้างหน้า ตามติดติดตามติดติด ตามมาตามมา โอ้ยแรงหมด โอ้โหไม่เคยไล่คนขนาดนี้มาก่อน ทางนู้นทางนู้นทางนู้น ไปไหนแล้ววะ
ชัวร์ป่ะเนี่ยเพื่อน
ชัวร์ชัวร์ชัวร์แบบตามติดยิงขาวิ่งหนีขี้แตก แต่ไม่รู้เขาแอบซุ่มหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยไม่เจอแล้วว่า โอเค
เราก็มีแต่ปืนพกไงแม่ง
<laughs> แล้วเขากลัวปืนพกกันเรื่องของเรื่องเขาหนีปืนพกอย่างเราอ่ะ บนบ้านนี้เคลียร์ โอ้โห
เฮ้ยเราคาดกับเขาแล้ววะ
เราคาดกับเขาแล้วว่ะ ใช่เพื่อน โอ้โหอะไรวะหรือจริงๆแล้วเขาก็อยู่แถวเมื่อกี้วะ อันนี้เราไปแล้วปะวะดูก่อนนะขอขึ้นไปดูแป๊บ
แล้วยังเรายังเรายังไม่มาเลยเพื่อน
ใช่เหรอ
เราไม่ได้เก็บจาก safe เลย
เก็บแล้วอันเนี้ยนี่ไง
อ่าใช่ safe เนี้ยเราเก็บแล้ว
<laughs>
แหมบอกแล้วว่าเก็บแล้วเพื่อนอะไรก็ไม่รู้
เออไปไป safe ฝั่งนู้น นี่แล้วเราก็กำลังไป safe นู้นไงแล้วแล้วมันมีคนวิ่งมาเออนี่ไงระลึกชาติระลึกชาติ <laughs> หรือว่าสองคนนั้นเขามาเปิด safe เนี่ยเปิด safe เนี้ยแล้วได้ของดีออกไป ก็เลยรีบหนีเรา เออว่ะโอ้โหเนี่ยเขาเปิดไปแล้วชัวร์ป้าบ โอ้เขาเปิดไปแล้วแสดงว่าของดีแน่เลยท็อปเพื่อน เหมือนเหมือนจะได้ยินเสียงปืนมาจากทางฝั่งนู้น
เฮ้ยเสียงใครเดินบนเหล็กอะมึงเดินบนเหล็กปะ
ไม่ไม่ไม่ใช่บอทบอทวันนี้ safe ยังไม่ได้เปิดด้วย ดูหน่อยสิ โอ้ไม่มีไม่มีมีแต่เงินกับรูปภาพเก็บไป
กีมันวิ่งขึ้นไปบนนั้นแหละ นู่นไงนู่นไงเสียงคนจริงด้วย
เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืนเสียงปืน ดูแป๊บหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ ปืนอยู่ทุ่งข้าวสาลี นี่แหละทุ่งข้าวสาลี แต่ไม่เห็นตัวคนนี่น่ะสิ เฮ้ยนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น นู่นนู่นฝั่งนู้นเห็นละ
คนหรือบอท เฮ้ยคนคนมันวิ่งอยู่วัดมันวิ่งอยู่ข้างหน้าเลย
คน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  ขวาซ้ายวะมองไม่เห็นละ
ตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลย
โอเคโอเคโอเคอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว หนึ่งเม็ด โอ้ยสวย น่า
มันปะ
น่าจะคนเดียวน่าจะคนเดียว
น่าจะบอท
น่าจะคนบอทปะถ้ายืนแปลกๆ โอ้ตรงนี้ก็เลย
ไปไหนเพื่อนบอกกูเลย
มา ไปไหนดีวะ ไปเอา safe ฟรีข้างหน้าดีกว่าเดี๋ยววิ่งไปข้างหน้าแล้วเลย ดูให้ดูให้ดูให้ พอเรา safe นี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไป safe คอกม้า ไปคอกม้าเสร็จแล้วก็ไปตรงแท่นไหว้ ไป
ไป
เช็คคนแป๊บหนึ่ง
ขี่จักรยานไม่ได้ไหม
ไม่ได้นะสิ เขียวอีกแล้วไม่เจอคน
ไม่มีของดีอีกแล้ว
ไป safe ฟรีที่สุดท้ายนี่นี่เปิดเปิดชั้นนี้กันเปิดเจอของดี เฮ้ยท็อป ล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
มาอยู่นอกเมื่อกี้กูเห็นแล้ว
อู้โอเคสวย ตายตายตายน่าจะบอทน่าจะบอท เออแต่ก็เจ็บอยู่ดีอ่ะ
บอทมันล้มได้เหรอเพื่อน
มันมีเพื่อนไง บอทมาเป็นปาร์ตี้ตายแล้วตายแล้ว บอทหัวรถ ถือลูกซองด้วย คนที่เก็บเซฟฟรีหมดแบบเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยคนคนคน ครับคนอันนี้คนจริงแหละ ยิงอย่างนี้
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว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 เพื่อนมันวิ่งแล้ว
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ๋อนู่นนู่น เฮ้ย แม่งเอ้ย ลุมมาลุมมาจังหวะนี้อืม
เอ๊ะมันไปแกว่ะ
ไม่โดนเลยว่ะ แต่เขาเจ็บตัวอยู่แล้วน่ะ เขาเขาร้องซีซัสโอเคโอเคโอเค
อยู่หลังกำแพงเพื่อน
<laughs> ปืนพกเราอย่างกากแต่เรายิงเขาใกล้เขานี่เราเสียวเลย
ตาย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 
สวยสวยสวย เถอะปืนพกก็กระสุนหมด
จะตายว่ะเพื่อน
อะไรปั๊มปั๊มไปก่อนปั๊มไปก่อนเข้ามาคนเดียวเข้ามาคนเดียว สบายไปเอ้ยแจ๋วพ่อหนุ่มน้อยไกลใจ
แม่งไม่มีของอะไรเลยเพื่อน
เออเขาน่าจะแบบว่า เผลอไป เอ เอฟ เคอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยหลอยถ้อย
<laughs> เลยใช่ เฮ้ยท็อปท็อปท็อปคนมาเพิ่ม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้โอ้โห
อุ้ยชุด ชุดชุดเขาแน่นชุดเขาแน่น
มันจะตายมันจะตายมันจะตาย
โอ้ยรอแป๊บรอแป๊บ
เดี๋ยวกูยิงหัวไป เดี๋ยวกูยิงหัวไปแล้ว
เอ้ยกูช่วยมึงก่อนแล้วกันเรามีสองมากกว่าหนึ่งยังไงก็ดีเขาเจ็บเขาซ่อมอยู่เนี่ยเขาซ่อมอยู่ข้างๆอุ้ยเขาแน่นเขาแน่นเขาแน่น
แน่นมาก
มีระเบิด นี่ไง เผาเลยแล้วกัน เอ้ยมีระเบิด
เฮ้ยอยู่ตรงกูตรงกูตรงรถตรงรถ อ้า
เอ้ยเขาล้มเขาล้ม เอ้ย เฮ้ยทำไมเขาล้มวะเขามีเพื่อนเหรอ แล้วเพื่อนกูไปไหนแล้ว
แล้วทำไมกูดูกูดูกูตายแล้วเพื่อน
เพื่อนตาย ขอปืนหน่อย
จะขยับเข้ามาแต่ in the my soul เอ้ยบอสระวัง
ลุย เข้ามัน อุ้ยโอ้โหสองแสนนี่ของมันดอกมาอย่างนี้ ไปไงเซฟดีไหม
ก็โอเคแปดหมื่นกำไรทอง
เฮ้ยได้อยู่ของช่องเล็กๆโอ้โหดูดิโอ้โห
เฮ้ยปาระเบิดอะไรวะพ่น
ไอเนี่ยไอปาระเบิดปืนอย่างเงี้ยมีแต่ปืนดีๆ โอ้โห แต่เราปืนเราแม่ง มองทีก็ท้อมา
คนเปิดไมค์คนเปิดไมค์
ขอดูหน่อยนะจ๊ะ เฮ้ยท็อปของสี่ช่องว่ะ ว้าวอันนี้ท็อปเอาไปแบ่งกันได้มาแล้วเอาดีไป ดูแป๊บ โอ้ตายโอ้ตายโอ้ตาย เฮ้ย snipe bot ยิงว่ะ snipe bot ยิงอยู่ข้างหน้าเรา รอแป๊บแป๊บแป๊บ นี่นี่นี่ ถนนถนนถนน เจอแล้วเจอ อุ้ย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 คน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 ตัวอย่างแน่นเลยตัวแน่นเปี้ยเลย
คนปะ
มีสองมีสองมีสอง นี่นี่มาตรงนี้แล้วคนหนึ่ง ชิดกำแพงเลยเนี่ย
มาแล้วบอสมาแล้วบอส
อุ้ยเห็นพอดี โอ้ยขวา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  ท็อปเราโดนล้อมเราโดนล้อมท็อปเราโดนล้อม
ไม่โดนกูไม่โดน
อยู่ขวามึงตัวหนึ่ง เออ ไอ้ท็อปโดนล้อมแล้วไอ้เหี้ยตาย เออตายกู มารอบนี้เราเอาจริงแล้วเพื่อน
เอาจริงทุกครั้งกูอะ
เดี๋ยวไปส่องส่องบนอาคารแป๊บนึงนะ มีเสียงเท้าเดินอยู่ไหนเนี่ยแต่ไม่รู้เป็นคนหรือบอท ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินได้ยิน
แต่ก็เหมือนบอทอยู่นะ แต่คนที่ยิงอยู่เมื่อกี้อาจจะแอบซุ่มอยู่ในนั้นแหละ
คนคนคน
สวยโอเคครับ เรียบร้อยน่าจะตัวเดียว
น่าตัวเดียวมันตายเลย
ตัวเดียวตัวเดียว
ฮ่าฮ่าไอ้หนู เอ็งมาทำอะไรตรงนี้เหรอลูก
<laughs> เอปืนอะไรเอ่ย
โอ้ยโหปืนมันแสนหนึ่ง
เก็บไว้เก็บไว้
จี สาม
จี สาม ปืนลั่นช้าแต่ใช้ได้นี่ไงถึงมันถึงไม่ยอมกดไอ้นี่สักทีเพราะมันกลัวว่าเราได้ยิน
ถ้าเราถ้าเราเอาปืนใส่กระเป๋าแล้วเก็บได้ปะ
ได้นะได้หมดเลย
เอากระเป๋ายัดไปอีกทีนึงอะ
ได้ได้ ลองลองพับพันท้ายปืนอ่ะปืนส่วนใหญ่ชอบพับท้ายได้พอพับได้มันจะใช้ช่องน้อยลง
ไม่ได้เลย
โอ้แต่ของเซฟอย่างห่วย
บอสหลังบอสหลังบอสบอสหลังเพื่อน
คนเหรอ
ตรงตรง safe ตรง safe ให้คนคนคน โอ้ยเชี่ยเอ้ย
โอเค
ตรงไอ safe ที่มันส่งอะ
โอเคโอเคกูได้ยินเสียงแล้ว
ที่มันฆ่ากูตายได้ไงวะ
อ๋ออยู่ข้างๆนี่เอง
ยังไงอันนั้นบอท
โอ้อยู่นู้น โอ้โหระเบิด
ตายบอส เพื่อนมันชาร์จมึงแล้วเพื่อน
เอามาชาร์จก่อนเลยมันน่าจะไม่ชาร์จหรอก
วิ่งมาแล้วเพื่อนทางใต้ อย่ายืนอย่ายืนมึงยืนแล้วมันเห็นมึง มาแล้วมาแล้วข้างใต้
ระเบิดเยอะจังวะ
นอกบ้านนอกบ้าน อันนี้แหละของจริงแล้วเพื่อน สองตัวสองตัว
โอ้กระสุนหมด
ไม่มีกระสุนเพื่อน
โอเค แต่หมดครับ <laughs> กระสุนหมดแล้วว่ะแม็กสุดท้าย แล้วเพื่อนกูไปไหนอ๋อ
เก็บกระสุนที่กูได้
ตัวมันอยู่นู่นใช่ไหมโอเค โอเคหมดแล้ว ได้เท่านี้ ถ้าเต็มเท่าไหร่มูลค่าแค่ล้านกว่าล้านสี่ไม่ลงไปลง